สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาเล่าถึงประสบการณ์การซื้อ มือถือมาเนาะ อันนี้ก็เพิ่งชาร์จเสร็จ vivo V สามสิบ อะเนาะ เนี่ยหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ ก็จะเป็น อย่างนี้เนาะ ก็ เขาก็ให้ที่ชาร์จมา อันนี้เราซื้อเป็น มือสองนะเพื่อนๆ ก็ อันนี้มา คุยข้างนอก คือ อันคือหลายคนเขาก็คงพูดถึง พูดถึง คุณสมบัติแล้วแหละ อืม แต่อันนี้เราเล่าถึงประสบการณ์การซื้อมาเนาะ เล่าแบบ แตกต่างต่างหากแล้วกัน ทำไมเราถึงไปซื้อเครื่องนี้อะไรเงี้ย ก็ คือที่เราไปซื้อเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้า อันนี้ อันนี้เราซื้อเป็นมือสองนะ อืม คือก่อนหน้าเราซื้อ vivo V สองเก้า มานะ อ่า แล้วเราก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าเรา เราชอบ เราชอบ อ่า เรา เรา เราใช้ ส่วนใหญ่เราใช้ vivo กับ oppo นะ อืม แล้วก็ ก็ใช้แต่สองยี่ห้อนี้แหละ เอ่อ นั่นแหละ แล้วก็ คือเราชอบอะ เราชอบที่ว่ามันถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรเงี้ย แล้วมัน มันชัดดีอะไรเงี้ย เราก็ชอบ แล้วก็เราก็ไปซื้อมานะ แล้วปรากฏว่า คือ เราก็ไปซื้อที่ อ่า แถว แถว ร้านเดิมที่เราไปซื้อแหละ อืม แล้วร้านที่เราไปซื้อ vivo V สองเก้า นะ เราก็ซื้อร้านเดิมมาแหละ แล้วปรากฏว่า คือเล่าถึงความรู้สึกอะนะ ที่เราไปซื้อร้านเนี้ยก็เพราะว่า คือ คือเจ้าของร้านอะ ก่อนหน้า ก่อนหน้านั้นเขาก็บริการดีแหละ อืม เรา แล้วเขาก็เทคแคร์อะไรดีแบบ อะไรเงี้ย แต่พอครั้งนี้เราไปซื้ออะ ความรู้สึกเราก็เปลี่ยนไปเนาะ ที่เราไปซื้อร้านเขาเพราะว่า เราได้เครื่องที่ดีมาแล้วเขาก็บริการดีตอนนั้นแหละ แต่ครั้งเนี้ยคือเหมือนกับว่าเขา เรารู้สึกว่า เขาเหมือนกับเขามีอารมณ์ในการ เหมือนกับเขาไม่ค่อย เหมือนเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีอะวันเนี้ยเวลาคุยแบบ เราก็รู้สึก ความรู้สึกอะนะ เออบางทีเราเราก็ว่าเราก็คิดในใจว่าเราจะเดินไปซื้อร้านอื่นดีไหมเราก็คิดอยู่นะอืมเหมือนกับว่าคือตอนแรกเขาก็พูดดีแหละแต่พอแบบว่าต่อราคาอะไรเงี้ยต่อราคาเขาก็เริ่มเหมือนเหมือนเขาหงุดหงิดอะ แล้วเขาก็เหมือนกับ เออเขาเหมือนกับเขา อารมณ์ไม่ดีอะ เราก็ดูออกดูสีหน้าดูน้ำเสียงอะนะ เราก็ แต่เราก็เราก็คิดในใจว่าเฮ้ยเราเราเราจะไปซื้อร้านอื่น เราก็เพราะเราปกติอะถ้าบริการไม่ค่อยดีเราก็ไม่ค่อยอยากจะ ไม่ค่อยอยากจะซื้อนะอืม เราก็แต่เราก็อยากได้ คือเราตั้งใจจะไปเอา vivo รุ่นนี้อยู่แล้ว รุ่นรุ่นนี้อยู่แล้วแหละรุ่นถัดจาก แต่รุ่นถัดจากไอ้ vivo สองเก้าเราอะเราก็อาจจะไปเอา vivo อยู่แล้วแหละหรือไม่ก็ Samsung หรือไม่ก็แต่ Oppo เราก็คง ไม่เอาเพราะว่า เรามีหลายเครื่องแล้ว Oppo อะเรามีทั้ง เอ เจ็ดสี่ มี เอฟ เก้า มีคือเราไม่ค่อยเราไม่ค่อย อ่าเราเราจะเก็บไว้นะเราไม่ค่อยไป turn หรอกเราก็เก็บไว้ก็มี เอฟ เก้า มี เอ เจ็ดสี่ มี เอ เจ็ดเจ็ด มี อาร์ สิบเอ็ด อะ Reno สิบเอ็ด แล้วอะ เราก็มีแล้วนะเราก็เลยมันหลายเครื่องแล้วอะเราก็อยากจะใช้ vivo บ้างนะแล้วเราก็ดูสุขภาพ แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยมันจะ มันจะถูกใจเรานะภาพแล้วก็วิดีโอเวลาถ่ายคลิปอะอืมแต่อันนี้มันเป็นเครื่อง Oppo นะที่เราถ่ายเครื่องนี้มันเป็น Oppo เอ เจ็ดเจ็ด แหละ แล้วคือเราก็พูดถึงความรู้สึกนะว่า เขาก็เหมือนกับ เหมือนกับเขาบริการไม่ค่อยไม่ค่อยประทับใจเหมือนเมื่อก่อนอะ เหมือนก่อนหน้าที่เราไปซื้อ vivo วี สองเก้า ตอนนู้นอะเรารู้สึกว่าเขาพูดจาดีนะพูดจาเพราะ อืมแต่พอครั้งนี้เรารู้สึกว่าเขาเหมือนกับ เขาเขา เหมือนกับเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีอะ เราก็เลยรู้สึกเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึก เราก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ย เราก็คงซื้อครั้งนี้ครั้งอีก ครั้งเดียวแล้วแหละเราคงไม่ไปซื้อร้านเขาอีกแล้วเราคิดอย่างเงี้ยเนาะ อืมที่เราไปซื้อนี่ก็เพราะว่าเขาบริการดีไงแล้วเราก็ได้เครื่องดีมาด้วย แล้วเราก็พอเราได้เครื่องนี้มาปุ๊บ เราก็ เราก็ยังไม่ได้ใช้นะเพิ่งซื้อมาวันนี้เองเป็นซื้อเป็นมือสองนะ แล้วเขาก็ให้กล่องมาให้ ที่ชาร์จมาอะไรอย่างนี้แหละ แล้วก็ ครบอะ อุปกรณ์อะไรก็ครบแหละมันเป็นมือสองแต่ว่ามันก็เป็นมันมีอุปกรณ์อะไรครบอะนะเหมือนกับว่า เจ้าของเดิมเขาก็ เขาก็ให้อุปกรณ์มาครบไปแหละ เราก็ไปซื้อเป็นมือสองมาก็ซื้อมา แปดพันกว่าบาทนะเนาะแปดพันแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย อืมก็ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ราคาแพงหรือเปล่าเนาะอะไรเงี้ย เราก็ เราก็ลองมาใช้ดู แต่เราเราไม่ค่อยชอบสีมันนะมันเป็นสีดำเราอยากได้เป็นสีออกสีเขียวๆอะ <coughs> หรือโทนสีอื่นแต่เราไปได้เครื่องนี้มาไง แต่ถ้าซื้อมือมือหนึ่งเนี่ยมันก็ประมาณหมื่นกว่าเนาะ เราก็เลยเฮ้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเราก็เอ๊ะ เราคือเราก็จะลองซื้อมือสองเพราะราคามันก็ลดไปหลายพันนะเนาะอืม แล้วก็แต่เราเคยซื้อร้านนี้แล้วมันสภาพคือเรามาใช้แล้วปีหนึ่งอะ vivo วี สองเก้า เรามาใช้เกือบปีแล้วแหละเราก็รู้สึกว่าเราถูกใจไง แล้วก็เลยเอ๊ะสภาพมันอะไรก็ถูกใจเราแหละ เราก็เลยไปกลับไปซื้อใหม่ อืม แต่ว่า vivo วี สองเก้า ตัวเก่าเราก็ซื้อเป็นมือสองนะตอนนั้นนะซื้อมา เจ็ดพันห้าร้อย มั้งตอนนู้น ก็ อ่า คือซื้อมา เจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่ามัน ไม่มีกล่องไม่มีอะไรนะมันมีแค่เครื่องมา แต่เราก็ชอบแหละเราเราชอบ เราชอบตัวเครื่องมันสวยอันนั้นเป็นสีสวยเลย แต่อันตัวใหม่ตัว วี สามสิบ เนี่ย มันเป็นสีดำ สีแบบออกดำๆมาแล้วก็ เราอยากได้สี สีหวานๆไงแต่ปรากฏว่าซื้อมือสองมันก็เลือกไม่ได้เนาะ มันก็ไอ้นี่แหละ แต่ว่าเราก็มาลองใช้ดูแล้วมันก็มันก็คล้ายๆกับ วี สองเก้า แหละที่เราใช้ไปนะ มันก็ใกล้เคียงกันอะ เพิ่งลองใช้ดูนะคือเราก็ไม่ได้รู้เรื่องโทรศัพท์มือถืออะไรมากมายหรอก ไม่ได้รู้อะไรเยอะอะก็รู้แค่ว่า ดูแค่ว่าภาพมันชัดไหมแล้วก็ความจุมันเยอะไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ดูแค่นี้แหละก็ไม่ได้ดูอะไรมากมายอืม แล้วแต่มันก็เร็วดีนะมันมันก็ความเร็วมันก็ มันก็ดีมันก็โอแหละอืม แต่ก็มีหลายอย่างที่เรา ต้องใช้เป็นนานๆนะถึงรู้เพราะว่า ซื้อมาใหม่ๆนี่บางทีมันยังไม่รู้หรอกนะ ถ้าเป็นของมือสองอ่ะมันต้องใช้เป็นนานๆก่อนหน้าเราก็เคย เราก็เพิ่งซื้อคือเราอ่ะบางทีเราอ่ะ เราบางทีเราก็ถ้าโทรศัพท์อ่ะบางส่วนใหญ่เราจะซื้อเป็นมือสองนะเราไม่ค่อยซื้อมือหนึ่งหรอกเราก็หาแบบร้านที่มันเชื่อร้านที่เราแบบ ร้านที่เราชอบอ่ะแล้วเราก็ไปซื้อ อืมเพราะว่าส่วนใหญ่ร้านเขาก็น่าจะคัดมาให้โอแล้วแหละอะไรเงี้ย เราก็ไปซื้อมาส่วนใหญ่มันก็ใช้งานได้นานไม่ค่อยมีปัญหานะอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ค่อยซื้อมือหนึ่งหรอกเพราะว่า สำหรับเรานะถ้าซื้อมือสองมันก็ คือถ้าซื้อมือหนึ่งอ่ะมันแป๊บเดียวมันก็ ผ่านไปปีนึง มันก็ออกรุ่นใหม่มาแล้วตัวที่เราซื้อไปมันก็ตกรุ่นไง พอมันก็พอมันตกรุ่นแบบราคามันก็จะตกลงอ่ะแต่ราคาแต่ถ้าซื้อตอนตอนที่มันตกรุ่นนะนะตอนที่มัน ราคามันมือหนึ่งมันก็จะถูกลงนะ อืม เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงนะ แต่เมื่อกี้ก็ลองไปถ่ายรูปโพสแล้วแหละ ถ่ายรูปโพสถ่ายคลิปโพสดูเนาะ ก็ก็โอเหมือนกันแหละอย่างเงี้ย แล้วก็ เมื่อกี้ชาร์จแบต อ่า ชาร์จแบตก็เร็วเหมือนกันนะ อืม ชาร์จไว คือเราจะดูว่ามันก็ชาร์จแบตไวเหมือนกัน แล้วก็ดูแบบตามภาษาผู้หญิงดูนะ ดูว่าเออรูปทรงสวยไหม ดูว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอชัดไหมสวยไหม แล้วก็ดูว่าเออความจุมันเยอะไหมเนาะ มันก็ประมาณมันก็สองร้อยห้าสิบหกเนาะ เราอยากได้ห้าร้อยสิบสองแต่ว่ามันไม่ มันจะราคามันจะสูงขึ้นนะ แล้วก็หาไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่เราจะได้ละแบบ ความจุประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เออแต่เมื่อกี้แบตคือชาร์จไวอะไรเงี้ยก็เออ เพราะปกติเครื่อง วี สองเก้า มันก็ มันก็ชาร์จ มันรู้สึกว่าไม่รู้นะ เราเรารู้สึกว่ามันชาร์จ ชาร์จไม่ไวเท่า วี สามสิบ นะ วี สามสิบ รู้สึกมันชาร์จไวกว่านะ แต่มันก็อาจจะอยู่ที่ที่ชาร์จมันด้วยนะ แต่เครื่อง วี สองเก้า เราใช้ที่ชาร์จของ Oppo นะ ที่มันเป็นตัวชาร์จไวอ่ะ มันก็ชาร์จไวอะแหละ ยังยังไม่ได้ลองใช้เพิ่งเพิ่งลองใช้ เพิ่งลองใช้ไปเมื่อกี้นะ ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเลย ลองถ่ายภาพลองอะไรก็ก็ใช้ได้นะ ก็โอแหละ อืม ก็มันก็คล้ายๆ คือมันคล้ายๆ วี สองเก้า แหละ อืม การใช้งานอะไร พอกดเข้าไปปุ๊บ พอเราเหมือนกับว่าเราชินกับการใช้ วี สองเก้า พอมาใช้ วี สามสิบ แล้วมันก็ มันก็คล้ายๆกันอะมันก็ใช้ได้คล่องเลยแหละ อืม เราก็พอดีเครื่อง วี สองเก้า เราก็เหลือพื้นที่มันน้อยแล้วไง เราก็เอาเครื่องนี้มาใช้แบบ คือแล้วก็ แล้วก็ อ่าถ่ายข้อมูลอะไปที่ เอส ดี card แล้วแหละ แต่ว่าเราก็อยากซื้อเครื่องใหม่มานะ เพราะว่า คือ เหมือนกับนึกอยากได้ขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วก็ คือจะมาใช้งานอย่างอื่นด้วย ทำงานอย่างอื่นด้วยไง เอามาใช้ทำงานที่มันพอดีแบบ เครื่องอื่นมันก็ใช้ทำงานแต่ละเครื่องก็ใช้ทำงานต่างๆกันไปนะ ก็ซื้อเครื่องนี้มาใช้ทำงาน อีกแบบนึงนะ อันนี้เสียงแมว มันวิ่งบนหลังคา อืม อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะ มันพอมาใช้แล้วมันก็เครื่อง วี สามสิบ เนี่ยมันก็ วี สามสิบ มันก็คล้ายๆกับ วี สองเก้า เลยอะ การใช้งานอะไรคล้ายกัน แต่อย่างอื่นเราก็ เราก็เหมือนดูตามภาษาผู้หญิงนะ มันก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกนะ แล้วเราก็ไม่ได้ค่อยเล่น ไม่ได้ค่อยเล่นเกมนะ เราเลยไม่รู้ถึง ไม่ค่อยสังเกตถึงความเร็วหรอก แต่เมื่อกี้ก็เข้าไปดู ดูคลิปดู YouTube อะไรก็เร็วดีนะอะไรเงี้ย ส่วนอย่างอื่นเราก็ไม่ไม่ค่อยรู้เพราะว่าเขาคนอื่นเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับคุณสมบัติของเครื่อง วี สองเก้า แล้วแหละอะไรเงี้ย เอ่อเครื่อง วี สามสิบ แล้วเขาก็ทำคุณสมบัติแล้วแหละ ส่วนของเราก็มาแค่พูดถึงประสบการณ์การซื้อมือถือของเราให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ คือพูดถึงในมุมมองของผู้หญิงนะที่ไม่ค่อยรู้เรื่องมือถือหรอก ก็พูดว่าเวลาซื้อโทรศัพท์เนี่ยก็จะไปซื้อร้านที่แบบว่าอ่ะถ้าจะซื้อมือสองเนี้ยก็ไปซื้อร้านที่เราอ่ะอันดับแรกก็คือร้านที่เรา ถูกร้านที่เราชอบนะร้านที่เราเคยซื้อแล้วมันเคยใช้ดีแล้วก็ไปซื้อ แล้วเราก็มาเล่าถึงให้ฟังว่าเอ้ยตอนแรกก็เขาก็บริการดีพอไปครั้งนี้รู้สึกว่าเขาก็เหมือนกับเขาบริการไม่ค่อยดีนะเราก็เลยคิดว่าเราคงไม่ไปซื้อแล้วแหละอะไรเงี้ยอันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์อันนี้ให้ฟังนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราก็มาเล่าถึงประสบการณ์ว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเราตอนแรกเราก็จะดูตัวเครื่อง ดูตัวเครื่องแล้วก็ดูหน้าจอว่ามันสวยไหมเน้นที่ความสวยนะผู้หญิงซื้อก็จะซื้อที่ความสวย แล้วก็ มาดูที่ข้างในเป็นยังไงกล้องชัดไหมวิดีโอถ่ายภาพชัดไหมกล้องหน้ากล้องหลังเป็นยังไงแต่ก็ไม่ได้เข้าไปเจาะรายละเอียดไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดลึกหรอกว่ามันเป็นยังไงเอ่อกล้องมันเท่าไหร่อะไรเราไม่ได้ดูลึกขนาดนั้นหรอกเราแค่เอ้ยดูด้วยตาแต่เราไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดหรอกดูแค่ด้วยด้วยตาว่ามันชัดไหมก็เออก็ใช้ได้ก็ ก็ก็ก็ดีเท่ากับอ่า วี สองเก้า ที่เราซื้อมานั่นแหละ แล้วก็การใช้งานเนี่ยเมนูคำสั่งอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยเวลากดเข้าไปที่การตั้งค่าหรืออะไรเงี้ยจะคล้ายๆกันแต่อย่างอื่นเราก็ยังไม่รู้นะที่มันพิเศษกว่านั้นเราก็ยังยังไม่ได้ใช้ลึกเข้าไปนะยังไม่ได้เจาะลึกเข้าไปแล้วเราก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเยอะขนาดนั้นด้วยนะ แล้วก็ ก็คือว่า ตอนแรกเราว่าเรายังเราว่าจะยังไม่ซื้อหรอกเราว่าจะซื้อรุ่นที่มันห่างไปอีกเยอะอะเพื่อให้มันปรับแบบ ให้มันต่างกันเยอะๆไง เออให้มันแบบว่าถัดไปหลายๆรุ่นใช้ วี สองเก้า ไปหลายๆปีก่อนแล้วเราค่อยซื้อแต่พอดีเราต้องทำงานไงเราก็เลยเอ๊ะ เออจะเอามาใช้ทำงานอะเราก็เลย จะเอาเครื่องเนี้ยซื้อเครื่องใหม่มา คือใช้ทำงานในการถ่ายคลิปโพสอะไรพวกนี้ไง เราก็เลยต้องซื้อมาเพิ่มอีกเครื่องหนึ่งนะเป็นแบบ อะไรเงี้ย อันนี้ก็มาเล่าถึงประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่า มันเป็นอย่างนี้เนาะอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่าจะลองใช้ดูอันนี้เพิ่งซื้อมาวันแรก ใช้ดูแล้วว่าเป็นยังไงแต่เมื่อกี้ก็ก็ ก็ก็ชอบนะถูกใจเหมือนกันแหละอืม